สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอ่าแกะตัวอย่างของ Dune Prophecy ในตอนที่ สี่ กันนะครับผม ซึ่งอ่าคลิปตอนที่ สี่เนี่ยอันนี้จริงเหมือนเครื่องจะติดนะ รู้รู้รู้แล้วว่ามันจะทำอะไรกัน แต่ว่าผมก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่เลยนะครับผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันมันมันจะเป็นในทิศทางไหนเดสมอนฮาร์นี่สรุปแล้วพี่แกนี่คือแบบได้พลังมายังไง รู้สึกว่าพลังหลังจากนี้มันจะโอเวอร์มากขึ้นเรื่อยๆนะอ่ะไปดูกันตัวอย่างกันเลยดีกว่า โดยฉากเริ่มต้นของผมก็จะเป็นฉากที่ทางวอลยาได้เห็นนิมิตแบบว่าเฮ้ยในสมัยที่เธอทำการฆ่าโดโรธีซึ่งก็ไม่รู้ว่านี่เป็นนิมิตของทางวอลยาหรือว่ามันเป็นนิมิตของใครสักคนที่ได้แบบโดนยาพิษแห่งลอสแชร์เข้าไปแล้วเกิดนึกถึงอดีตขึ้นมาได้อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับอ่ะแต่โดยส่วนตัวผมว่าถ้าเกิดว่าไม่วอลยาก็ต้องเป็นไลล่าละสักคนหนึ่งแล้วก็จะเห็นว่าภัคคินีคนหนึ่งนะครับผมได้เดินไปเห็นอะไรบางอย่างที่เอ่อเหมือนกับว่าเหมือนจะเป็นเรื่องสยองหรือเปล่าไม่รู้แต่ทางภัคคินีคนนี้นะผมฉากต่อมานี่ก็คือเอามีดกรีดคอตัวเองตายแต่ก็จะมีฉากที่ทางเอ่อภัคคินีเจนนะครับผมได้ตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายไม่รู้ว่าเธอฝันเห็นอะไรเหมือนกันและฉากต่อมาผมก็จะเป็นเรื่องราวของกษัตริย์กษัตริย์ฮาวิโคพร้อมกับสภาของตัวเองนั่นเองโดยที่ต่อมานะผมก็จะเป็นฉากพี่เดสมอนฮาร์นะครับการพูดคุยกับองค์จักรพรรดิและบอกไปว่าองค์จักรพรรดิไม่สามารถใช้กฎหมายนะขู่ทุกคนได้อะไรประมาณนี้ต่อมาผมเราก็จะเห็นฉากของทางเคียรานอาเทดิสนะที่แบบว่าได้มาที่บาร์เหล้าแห่งเดิมนะผมพร้อมกับทางยีเนสซึ่งทางเคียรานนะผมก็ได้บอกกับทางยีเนสไปว่าบางครั้งอ่ะคุณนั้นจะเป็นที่ต้องทำการเผาไฟและเขานั้นสามารถช่วยได้อะไรประมาณนี้และสองคนนั้นก็ได้จูบกันแบบเช่นเคยแล้วก็จะมีฉากของทางวาลยาผมได้พูดคุยกับตระกูลฮาคอนเนนและเหล่าพันธมิตรนะผมได้บอกว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในกฎหมายแม้แต่กษัตริย์ฮาวิโคเองก็ตามพวกเรานั้นจำเป็นที่ต้องทำการพังงาดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่าอะไรประมาณนี้นี่ครับผมแล้วก็จะเป็นฉากที่ทางทูร่านะได้ทำการเหมือนกับให้เหล่าภคินีนะทำการเห็นนิมิตอะไรบางอย่างแล้วก็ได้วาดออกมาซึ่งก็แบบเหมือนกับว่าวาดเป็นรูปเดียวกันหมดเลยนะแล้วก็ทำให้ทูร่ารู้สึกกลัวขึ้นมาครับผมซึ่งรูปที่พวกเธอวาดนะครับผมมันก็จะเป็นเอ่อเหมือนกับว่าเป็นโวดำๆแล้วมีจุดสีอ่าสองจุดนะจุดสีน้ำเงินสองจุดซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นฉากคล้ายๆกับ Tyrant อาราเฟลที่ทางเอ่อ Mother Superior ลาเควล่าเห็นเลยนะครับผมซึ่งก็เป็นไปได้ว่าเอ่อเหล่า Sister เหล่านี้นะได้เห็น Tyrant อาราเฟลเข้านะโอ้ถ้าเห็น Tyrant อาราเฟลเนี่ยก็แปลว่าแบบนิมิตมันต้องแบบมันต้องมีอะไรสักอย่างเป็นกระตุ้นนิมิตเหรออย่างนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะรอดูต่อไปครับนี่แล้วก็มีฉากที่ผู้นำตระกูลฮาเขานั่นก็ด่าวาวยาบอกว่าแกน่ะเป็นแกะดำของตระกูลนี้อะไรประมาณนี้แต่เธอก็ผมก็ได้ตอบโต้ไปเลยเธอนั่นไม่ขอโทษกับเรื่องนี้หรอกนี่แล้วหลังจากนั้นพี่เดสมอนฮาร์ก็ได้โผล่มากลางสภาแล้วผมก็ใช้พลังไฟของเขาผมทำการลงโทษเหล่าสภาซึ่งถ้าเกิดเราเห็นฉากนะครับผมเราก็จะเห็นว่าในฉากที่เอ่อเหล่าสภานี่ได้ติดไฟนะมันก็จะมีเหมือนกับว่าเอ่อเรา The Two Slayer อยู่นะก็คือว่าเหล่า Sister นะก็ยังอยู่นะเท่ากับว่ายังมีครอบครัวบางตระกูลนะครับผมที่ยังเอาเหล่า Sister อยู่นั่นเอง Sister นะก็ยังอยู่ข้างๆเหล่าตระกูลเหล่านี้แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ตระกูลที่โดนเผานี่เขาไปทำข้อหาอะไรไว้นะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะยังเก็บ Sister เอาไว้หรือเปล่าเลยโดนเผาหรืออาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ตระกูลเหล่านี้ไปทำการโจมตียานขุด spice ของทางองค์จักรพรรดิหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับผมแต่ว่าต้องโดนลงโทษด้วยเหตุผลกลใดสักอย่างหนึ่งแล้วก็จะมีฉากนะครับผมคอมพิวเตอร์สุดเท่ผมรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์แหละแต่พอมันเปิดตัวจริงๆเนี่ยมันทำซะอลังการเลยซึ่งถ้าเป็นตามนิยายครับผมมันถูกทำลายไปแล้วนะแต่ว่าเอ่อไม่รู้ว่าใน เวอร์ชั่นของซีรีส์นี่มันจะแบบปลุกชีพคอมพิวเตอร์แบบซ่อมขึ้นมาใหม่หรือไม่เคยถูกทำลายเลยหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะครับและปิดท้ายด้วยฉากที่ sister คนหนึ่งนะครับผมเห็นอะไรบางอย่างเข้า ซึ่งก็น่าจะเป็นฉากก่อนที่เธอนะครับผมจะทำการกรีดคอตัวเองนั่นเองก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับทาง Dune Prophecy ใน episode ที่ สี่ โดยที่ episode ที่ สี่ ของ Dune Prophecy นะมันจะมีชื่อว่า Twice Born ก็คือเกิดขึ้น สอง ครั้ง ก็ไม่รู้ว่าไอการเกิดขึ้น สอง ครั้งนี่มันจะหมายถึงอะไรนะผมแต่ว่าการเกิด สอง ครั้งนี้ให้ผมเดานะ มันน่าจะหมายถึงก่อนหน้านี้นะที่มีคำทำนายจากทางไลล่าที่บอกว่าเอ่อมีคนที่เกิดจาก spice และคนที่เกิดจากเลือดอย่างนี้หรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ